เอาละค่ะทุกคนในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะมาสอนวิธีการ เก็บแขนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะทำ ในลักษณะนี้นะคะ ซึ่ง แขนฝั่งนี้นะคะ คือจริงๆ หลายคนอาจจะทำเป็นเสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ แต่ว่าของแอนนี่เนี่ยคือจะทำเป็นแขนสั้นเพราะว่าไหมมันจะหมดนะคะ ทีนี้มันทำแขนยาวไม่ได้ <laughs> นะคะ ก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นการทำแขนสั้น ทีนี้วิธีการเก็บแขนนะคะ เราก็จะเก็บแขนแบบประมาณนี้ก็คือ ตรงนี้มันจะกว้างๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะทำให้มันดูแบบว่าเป็นแขนตุ๊กตาหน่อยนะคะ ก็จะเก็บลักษณะนี้นะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้แอนนี่จะเอาไหมมาต่อนะคะ ซึ่งมันเป็นดอกที่ มันมีเศษส้นด้ายเหลืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็ วิธีการก็คือนะคะโซ่4ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ พอ1คอตามช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงที่มันเป็นแบบ ตรงช่วงต่อที่มันจะเป็นเว้าๆอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะพอ2คอนะคะ แล้วก็ลง ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พอ2คอนะคะ แล้วก็ข้ามมา อันนี้จะเป็นตัวต่อใช่ไหม แล้วก็ข้ามมาหลักนี้เลยนะคะ แล้วก็พอ2คอ นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็พอ1คอ โซ่1นะคะ ตามรูนี้เลย โซ่1นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ พอไปถึงช่วงที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นช่วงต่อตรงนี้ มันจะลึกหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการพอ2คอนะคะ ทำให้ครบทุกแถวเลยนะคะ ทำให้ครบทุกช่อง คั่นด้วยโซ่1นะคะ เราพยายามจะให้เสื้อมันแขน วงแขนมันเล็กลงแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ โซ่1แล้วก็พอ2คอนะคะ พันหัวเข็ม2รอบนะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้ ขึ้นมา อันนี้ไม่ต้องมีโซ่คั่นนะคะ ก็พอ2คอ แล้วก็ข้ามหลักนี้มา นี่นะคะ ลักษณะงานที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนจบแถว พอเราทำจบแถวนะคะ งานก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็น เริ่ม ตรงนี้นะคะ มันก็จะเริ่มเท่ากันแล้วนะคะอ่ะ นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้แถวถัดมานะคะเราก็เลื่อนห่วงมาตรงนี้นะคะ ตรงกลางเสร็จแล้วก็โซ่3นะคะ หลังจากนี้เราก็พอ1คอนะคะ ระหว่างช่องนะคะ โดยไม่ต้องมีโซ่คั่นนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำพอ1คอนะคะ วงแขนนะคะ มันก็จะค่อยๆลดลงนะคะ เพราะว่าแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้แขนปล่อยๆนะคะ ก็ อาจจะมีโซ่คั่นก็ได้นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ในระหว่างช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็พอ1คอเลยโดยที่ไม่มีโซ่คั่นนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวทำไปจนจบแถวเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะทำเหมือนแถวที่2เลยนะคะ แล้วก็ เราจะไม่ลง เราจะลงระหว่างช่องนี้นะคะ โซ่3นะคะ แล้วก็ลงระหว่างช่องตรงนี้นะคะ โดยที่ไม่มีโซ่คั่นนะคะ ก็ทำไปจนจบแถวเหมือนกันนะคะ เราจะทำเหมือนกัน2แถวเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำ แบบนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เราทำมาถึงแถวนี้แล้วนะคะ แถวที่2นี้นะคะ แล้วก็ทำอีกแถวหนึ่งไปจนจบแถวเลยนะคะ การทำแขนนะคะ แล้วแต่ทุกคนจะ create เลยนะคะว่าจะให้มันเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งอันนี้เชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็คงจะมี ความคิดสร้างสรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบแบบแขนที่แอนนี่บอกนะคะ ก็สามารถที่จะดัดแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนตามใจตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อจบแถวเราก็จะได้งานประมาณนี้นะคะ แถวถัดมานะคะ โซ่3นะคะ แล้วก็แถวนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการเกี่ยวหน้าหลังสลับกันทีละ2นะคะ วิธีการก็คือนะคะ หลักแรกนะคะ อันนี้จะเกี่ยวด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะ2ครั้งนะคะ2หลัก ต่อไปนะคะเราก็พันหัวเข็มเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวจากด้านหลังนะคะ เกี่ยวจากด้านหลังขึ้นมาอย่างนี้2 ครั้งเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวหน้าหลังหน้าหลังสลับกันไปนะคะ เกี่ยวด้านหน้า2 ครั้ง เสร็จแล้วก็เกี่ยวด้านหลัง2 ครั้ง ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลัง แบบนี้นะคะ ซึ่งลายนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้นะคะขึ้นมา ทำเหมือนกัน2แถวเลยนะคะ ทำแบบลักษณะเดียวกันแบบ2แถวนะคะซึ่งนะคะแล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะทำลงไปยาวแค่ไหนนะคะแต่อันนี้ก็คือมันมีข้อจำกัดว่าไหมของแอนนี่มันจะหมดนะคะว่าเรายังไม่ได้เก็บคอนะคะอ่ะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะเกี่ยวหน้าหลังหน้าหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนจบแถวเลยนะคะ พอแถวถัดมานะคะเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะก็คืออันไหนที่มันเกี่ยวหลังเราก็เกี่ยวหลังตามนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้เกี่ยวด้านหน้านะคะเราก็ สอดเข้าไปด้านหน้านะคะ2 ครั้งนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็พันหัวเข็มอันนี้ด้านหลังนะคะแล้วก็เกี่ยวจากด้านหลัง ขึ้นมา ทีละ2 ครั้งเหมือนกันนะคะ เกี่ยวด้านหน้า2แบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลัง2เกี่ยวจากด้านหลัง นี่นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเราทำไปจนจบแถวเลยนะคะ เอาละค่ะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะงานที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะใครที่สามารถที่จะทำลงไป ความยาวตามต้องการได้เลยนะคะแต่ว่าของแอนนี่ได้มันจะหมดเนาะนะคะทีนี้นะคะมาถึงขั้นตอนที่เราจะมาทำ ตรงนี้แล้วนะคะจะเก็บริมตรงนี้แล้วนะคะวิธีการก็คือนะคะ ตรงนี้ เราก็ โซ่หนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ ควักธรรมดานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพอ1คอนะคะแล้วก็นับมา1 2เว้น2หลักแล้วก็มาลงหลักที่3นะคะก็พอ1คอนะคะแล้วก็ โซ่1แล้วก็ลงหลักเดิมพอ1คอ โซ่1ลงรูเดิมนะคะ แล้วก็โซ่1ลงรูเดิม เราจะทำทั้งหมดนะคะ5ครั้งนะคะ ทำเป็นรูปพัดนะคะ เสร็จแล้วก็ ข้ามมา2หลักนะคะมาลงหลักที่3นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็โซ่1นะคะแล้วก็1 2หลักที่3พอ1คอโซ่1พอ1คอโซ่1ในรูเดิมนี้นะคะ พอ1คอโซ่1ทำ5ครั้งนะคะ คั่นด้วยโซ่1แล้วก็ข้ามมา2หลักมาลงหลักที่3แบบนี้นะคะงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ทำไปจน จบแถวเลยนะคะ พอ1คอ โซ่1โซ่1ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะงานก็จะ ได้ในลักษณะนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มแถวสุดท้ายนะคะเราก็ทำการควักธรรมดาในช่องเล็กๆแบบนี้นะคะในช่องระหว่างไอเนี่ย2ครั้งนะคะแล้วก็ข้ามหลักนี้มานะคะมาลงตรงนี้นะคะแล้วก็ควักธรรมดา2ครั้งนะคะแล้วก็ข้ามมา ทำในช่องว่างนะคะ ในช่องว่างที่โซ่1ขั้นนะคะทำควักธรรมดาคอทอนะคะ2ครั้งนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกช่องเลยนะคะ แบบนี้นะคะทำ2ครั้ง แล้วก็ข้ามมา คอทอ2ครั้ง แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ คอทอ2ครั้ง ข้าม1 2ข้ามมาช่องนี้1 2ข้ามมาช่องนี้1 2 1 2แล้วก็ตรงช่องนี้1 2นะคะเห็นไหมคะ งานตรงที่เป็นรูปพัดมันก็จะชัดขึ้นเนาะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำไปจนจบแถวเลย ระหว่างช่องที่มันมีขาอยู่เงี้ยนะคะก็จะทำคอทอ2ครั้ง ในรูเดียวกันเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะแขนของเราก็ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ขนาดนะคะมันก็แล้วแต่นะคะของทุกคนว่าแขนใหญ่แขนเล็กนะคะก็คือมันจะขึ้นอยู่กับการทำโซ่ตรงนี้นะคะก็คือถ้าสมมติว่าใครแขนใหญ่นะคะเราก็อาจจะมีโซ่คั่นระหว่างช่องตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าของอันนี้จะแขนเล็กหน่อยอันนี้ก็ใช้วิธีการแบบ คอทอเรียงกันเลยนะคะแต่ว่าลักษณะของงานอ่ะมันก็จะแบบ ห่างกันหน่อยมันก็จะไม่ดูแบบว่า เขาเรียกอะไรไม่ดูกว้างจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง แขนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ในลักษณะนี้ทีนี้คอนะคะตรงส่วนของคอเราก็จะเก็บ เหมือนกับแขนเลยนะคะเริ่มต้นวิธีการเริ่มต้นแล้วก็จะทำเหมือนคอโอ้เหมือนแขนเลยนะคะแล้วก็ส่วน ลายขอบเราก็จะใช้ลายเดียวกันนะคะทีนี้มาดูวิธีการเก็บ คอกันบ้างนะคะ วิธีการเก็บคอนะคะอันนี้ก็จะเริ่มนะคะจากช่วงไหล่นะคะช่วงไหล่ แบบนี้นะคะมันก็จะมี อันนี้คือแขนนี่คือไหล่นะคะอันนี้ก็จะเริ่ม จากด้านหลังเนาะ คือเสื้อตัวนี้ด้านหน้าด้านหลังจะเหมือนกันนะคะ จะความสูงนะคะแล้วก็จำนวนดอกมันจะเท่ากันนะคะเราเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะ วิธีการก็ล็อกนะคะตรงนี้ แล้วก็โซ่4นะคะ ทำเหมือนตอนที่เราทำแขนเลยนะคะ ข้ามหลัก แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่1นะคะ ทำมาเรื่อยๆเลยนะคะ โซ่1ขั้นด้วยโซ่1นะคะ ในส่วนที่มัน เป็น ลึกลงมาอย่างนี้นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พอ2คอแล้วก็มาลงตรงหลักนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีโซ่ขั้นนะคะตรงนี้แล้วก็พา2คอแล้วก็ข้ามมาตรงนี้ นะคะมันเหมือนเป็นการรวบสองฝั่งเข้าด้วยกันนะคะเสร็จแล้วก็โซ่1ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะเสื้อตัวนี้นะตอนแรกที่เราทำมันจะลักษณะคอมันจะกว้างบางทีไหล่มันอาจจะหลุดนะคะหรือว่าใครที่ชอบคอกว้างนะคะก็ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ แล้วก็จะทำแบบเดียวกับทำแขนเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง มาถึงช่วงของ ระหว่างช่องนะคะแล้วก็พอสองคอเหมือนเดิม แล้วก็พอสองคอข้ามมาหลักนี้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ แล้วก็ โซ่หนึ่ง ทำไปเรื่อยๆจนจบแถว โซ่หนึ่ง มาถึงตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบครึ่งดอกแล้วนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ ข้ามมาตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็โซ่หนึ่ง
안녕.
โซ่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ กะเอานะคะ ว่ามันจะลงบริเวณไหนนะคะ นี่นะคะ อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันเลย ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของคอนะคะอันนี้จะทำง่ายๆนะคะก็จะทำ นะคะพอหนึ่งคอขึ้นไป3แถวนะคะจริงๆเราสามารถที่จะทำเหมือนแขนได้นะคะแต่ว่า ไหมอันนี้มันหมดก่อนนะคะก็เลยจำเป็นจะต้อง ได้แค่นี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำไปรีดนะคะแล้วก็นะคะงานที่ได้ออกมาก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะทำกันได้หวังว่าคงไม่ยากจนเกินไปนะคะ
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสอนถักเสื้อโครเชต์แบบที่ 26 นะคะเป็นยังไงกันบ้างทำกันได้หรือเปล่านะคะก็เป็นแบบลำลองที่ง่ายๆใส่ได้ทุกวันนั่นเองนะคะการเลือกไหมก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าชอบสีไหนนะคะจะชอบเส้นเดี่ยวเส้นคู่หรือเส้นเบอร์ 20 เบอร์ 18 ก็แล้วแต่ตามใจเลยนะคะไม่มีผิดนะคะส่วนใครนะคะที่มีปัญหาดูแล้วมีปัญหาอยากจะมีข้อสอบถามก็นะคะไปฝากข้อความไว้ที่แฟนเพจของ LEELY LOVE Crochet นะคะและนะคะส่วนใครที่อยากจะ ติดต่อซื้อไหมนะคะที่แอนนี่ใช้ถักนะคะเดี๋ยวแอนนี่จะฝากลิงก์ไว้นะคะกับทางหน้า Facebook ของพี่หงนั่นเองนะคะก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะคะทางหน้าแฟนเพจของ LEELY LOVE CROCHET ด้วยนะคะจะมีงานแบบไหนงานใหม่ๆอัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตามกันก็ไปติดตามทางหน้าแฟนเพจกันได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ